สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า พ้อกันวันนี้วันหยุด
สวัสดีครับพี่น้อง
แต่เราไม่ได้หยุด
มาทอดปลา
<laughs> มาจ้ะ
ตำแตง
ตำทะเล
ปลาแห้ง ปลาแดดเดียวอะไร
ยายหนิงคั่วหมูหวานนี่หรอก พี่น้อง ว่าน่ากินคือเก่า ตำแตงนี่ถือกันสุดนี่น้ำมะขามเปียก เราบนงับเข้ามาอยู่ๆเนาะ กับเบื้องหน้าค่ะ
กินน้ำอยู่เนาะ กินไป
สั่งตำหมักแตงนะคะ
เป็นยัง
เพิ่นเป็นลูกเตานะ ก็เลยตำเองก็บ้าง อืม อัดยัด แล้วเขาห่อไปกินร้าน ปลานี่ก็กับข้าวใช่พี่น้อง คาบต่อไปก็สิเป็นกับแกล้ม <laughs> ใครอยากก็กิน
อืม สดน้ำไป
ทำกัน มือก็เป็นฟันจ้ะ
อืม
มือสั่น ของขาด มีปลาน้ำจืด ปลาทะเล กรอบดีครับ
อืม ช่างตะกังวะ ต้องยำอยู่
อืม ก้างก็มันกรอบอยู่ ยำกรอบๆ หายำหาหลายดีเดียว ไปใส่กระทันใดใส่ดอกพี่น้องจ้า โควิด ยังก็กินได้ห้องก่อน เป็นเม็ดจีเรีย คนไปใส่หมดนอมือนะ
อาบอยู่ในห้อง
นอนทันตื่นจ้ะ
ห้องไฟห้องมันน่ะ ก็จะเปิดแล้ว
ต้มเงียบ ต้มเงียบเขาเจ้าว่า ตำแตงทอดปลาแห้ง เข้ากันครับ อันนี้ตู ทำเนี่ย ทำเนี่ย
มันมาขานกล้วย
หลายจ้ะ
อืม หลายปวด
ปล่อยกับมีจ้ะ
ถ้าเอาไปให้ขึ้นหรือว่า
มันหลาย
ถ้ามันตัวว่าใหญ่ปานใดตัวทำเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆเนี่ย ใหญ่บ้าน ตั้งหลายปวดปากตัวหน่อย
สงกรานต์เนาะ พอดี หลับ เอาเกล็ดมันหัวออก สากทุบก่อน ฟักไปก่อน สวดเอาตำมะแกง
อืม
อ่าเขาเด่น หลุดมือ
เขาจังไดบ่ตาย กูอยากนำจัง
หนึ่งสุกแล้วเดี๋ยว หางตัว ขาดเด้เนี่ย
หืม
หัวขาด
อะไร
ทอด ผมมึงซื้อไปเยอะหนึ่งทอดใจห้อน
โอเคห้อนเดี๋ยวจะก้าง
หิวข้าวละ เป็นยังใจเย็นๆ แต่เนี่ยเขากลัวเอา เที่ยวไปอัน พี่สาว ตามใจบอกมองบ่หรือสิเฮ็ดเองเฮา
อืม ไปแล้วเฮ็ดรถ ไปแบ่งออก แล้วกี
ตำ มุนๆ ใส่พริก
มันแล้วเฮ็ด
ขัวหัวหอม
กีสิ แบบใหม่ๆแน่เนาะ
น้ำปลาแดกยอด
ตามแรกม่วงเหมือนเราเฮ็ดแซ่บแซ่บ
ตำบักม่วงใส่ ผู้เฒ่าบ้านเฮามักเนาะ
มองผสม มองสมมาอยู่
แต่น้ำดอกไม้ มื้ออื่น ทอดตากอีกจักแดดนึง <coughs> ทอดกรอบๆตำโป๊กโป๊กโป๊กกัน บำแรมพี่น้องจ้า สองเท่า ไปหาลูก ได้บ่อาทิตย์หน้า
ตักเด้อ
บ่บิน
เบิ่งก่อน
แต่จากการมาไปก็บ่เป็นหยัง เราก็ไปด้วยกัน ใกล้ๆกัน แล่นรถ เครื่องสมองก็หาลูก คันบ่ค้านกรมเมืองศรีเพิ่นหามาให้ได้เด้อพี่น้องจ้า นั่งครัว ขอดเป็ด
เป็นทางสีพุ่นน่ะ
ตัดหัว ตัวนี้ก็ ตั้งใจหนีบตั้งข้างๆ หนีบอล มันเครียดมันเนี่ย
ก่อนเฮ็ดบ่ได้หนีบ่เลย
มันต่ำมันเลยอัน เขาเอิ้นหยังก็ละเจ้า
อืม
ก้างมันสิหลาย แต่ยังเฮ็ดละเอียด ตำเองแซ่บเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี่เปลือกกับบ่ปอก แม่ค้าแม่
มันแบบ
ในตลาด <coughs> บัดนี้เอามีดอัน พาลงจีลงหาก็หั่นหั่นหั่นเฮ็ดเป็นลูกเต๋าน้อยๆมา อืม ขัดใจแม่แท้ว่ะ แต่ว่าหิว รสชาติได้ ยายหนิงมักแบบนี้ตำแตง แล้วก็ใส่น้ำมะขาม มันจะเข้ากันอมล้อม นัว โอ้ อย่างสดตำแตง
อืม ปีนแล้วล่ะ
ขอบคุณกำลังใจพี่น้องจ้า ทุกๆท่านทุกๆคน หน่อยหลายพี่น้องก็ คอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจ คือเก่า หมูมิสองเท่า ไปหาลูกก็สิมีหมูกินข้าวนะ กินแล้วก็เตรียมตัวพี่น้อง ออกหาขายของ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดแล้วตอนนี้ ยากค่ะ
ขายทุกวันจ้ะ
ขายทุกวัน ไม่มีวันหยุด พอได้ กินพอได้เลี้ยงชีพไปพี่น้องจ้า
ใช่ไหม จะข้ามก่อน
เอากะบ่แม่นว่าสิตั้งตอนลงคลิปอย่างเดียว กลุ่มเมืองศรีเพิ่นก็มีงานประจำ ยายหนิงก็ขายของนะคะ สดแม่อ้วน ไป
อร่อยนะ
อันนี้มีแต่เครื่องมันดอกนี่
อืม
คือเครื่องหน่อยแม่พี่น้อง
อืม เอ็ม
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ บ่เบิด
บ่มันดอกโอ้ยกินของมันนี่ก็ หน้าไม่เห็นกินยังไรฮะ
<laughs> เห็นแต่ขาวๆในกล่องแต่ละปีเจ้ะ ปีหน้าปีไหนอาจจะได้เฮ็ดเด้อ บ่แน่ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้องจ้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นกำลังแรงใจกบเมืองศรียายหนิงพาชิมพาพี่พาน้อง เห็นหน้าก็กินแซ่บนัวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ